สวัสดีครับผมผมจะสอน มันดูแล้วก็สอนเปลี่ยน ฟอนต์ทั้งสองแบบ ผมก็ขอบคุณช่องออนไลน์ง่ายนิดเดียวด้วยนะครับผม คำแรกฟอนต์แบบแรก อามีคิวจาก ทางเว็บสอง ที ที เอฟ ดอท คอม แบบที่สองพิง พี อี ก็จาก สอง ที ที เอฟ ดอท คอม ฟอนต์แบบสาม ซึ่งอี ฟิงพิส แล้วให้เราโหลดทั้ง C Font สอง และ C Font สาม แล้วกดไปที่ Local อ่ะเพิ่งจะมี ไปที่ A เลยนะครับผม ได้ที่ คน จะยิงเลย ลาโลนะ เริ่มจากอา ฟิตกลมเลย เลยครับผม สไตล์อเมริ คิว แบบนี้นั่นแหละครับผม อเมริคิวกด Apply Starting กด Change Font มาจะเด้งมา ที่ ไอ ที ของเรากดฉันไม่ใช่ธีมในเครื่องนะครับผม ไปที่ ทีมของผม เฮ้ยครับผม ฉันก็ที่แบบต่อสามภายในเครื่องถ้ามันไม่มีแบบนี้นะครับผม ให้เรากด Apply อีกครั้งหนึ่ง ก็ Duration กด Change Font มันจะเด้งมาในทีของ เขาเจ้าตัว C Font ถ้ามันมีแล้วกด กดกดใช้ใช่ไหม เป็น ฟอนต์ที่มีคนใช้ มากที่สุดที่ไม่ใช่ฟอนต์พื้นฐานนะครับผมก็สอนที่สุดครับ ผมเลี้ยงทั้งสามแบบไว้เลยนะ แล้วก็สีฟอนต์สามด้วยนะ นี้สุข